โอ้ เซ็ตพี่น้องบ่เหลือตัวนี้โอ้ตัวใหญ่ครับ ถือกเด้อพี่น้องเด้อถือกเด้อ ถือกครับบ่เหลือ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมเมื่อนี้กะ มาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เมื่อนี้กะมาไม้เก่าเขาแล้วครับนี่ไม้ไส้มือนี่ครับนี่ แล้วก็ผมก็จะมาหาทางคลองนี่ครับพี่น้องนี่ ทางคลองนี่เด้อเนี่ยอันนี้มันเป็นสันคลองครับมันเลียวบ่เห็นฝั่งพุ่นเนาะ เดี๋ยวกัดไปฝั่งนี้ก่อนเลยครับนี่มือนี้ก็ได้ ไปกันเลยครับไปเบิ่งเลย ถือกเด้อพี่น้องเด้อถือกเด้อ ผมเดินมือถือกไหม ถือกครับถือก ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้อง อืมพันเนี่ย เนี่ยพี่น้องนี่ บบ่ต้องถือกแบบทะลุกับอยู่นะครับเด้อนี่เด้อว่าแต่มีเงี้ยงเนาะ นี่เงี้ยงนิดหน่อยนึงครับนี่ผมเห็นนี่อยู่คือกันครับนี่ หนึ่งแต้มครับแต้มแรก บ่เหลือพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ถือกแน่นอน สอดปุดพี่น้องตัวนี้สอดปุดเลยครับ เซตพี่น้องบ่เหลือตัวนี้โอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้โห อ้าวมันเกาะหญ้านี่เนาะมัน ดึงเลยครับนี่ ผมก็ดึงเลยเนาะ ดึงลวด ผมมั่นใจในลูกดอกนะ ดึงเลยครับ โอ้ บ่เหลือครับพี่น้องนี่ ปาดถึกหลังน้อยเดียวนึงครับนี่ เรียบร้อยครับนี่บ่เหลือ มันอยู่ใต้น้ำครับพี่น้อง มันต้อง เล่งดีๆเนาะมันเล่งยากยิ่งยากกับปลาอยู่ใต้น้ำ เดี๋ยวผมก็จะไปฝั่งคลองมันครับพี่น้องนี่ ฝั่งคลองน้ำ น้ำกระเบื้องแล้วครับนี่แต่มันมันจะสั้นเนาะเขาอยู่ที่สูงได้นี่มันยิงง่ายกว่าครับ จะไปฝั่งนี้ครับตามไปเบิ่งกันเลยครับ ถือครับพี่น้องนะถือเด้อ ถือครับบ่เหลือ โอ้ โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้องเด้อผมลากมาเลยแล้วกันละ สวัสดปุดพี่น้องเลย บ่มีเรือครับสอดปุด เรียบร้อยครับพี่น้องอยู่ใต้น้ำครับเรียบร้อยครับปลาอย่างน้อย ปลาตะเพียนน้อยครับ โอ้โหไม่เออคล้ายๆกับปลาตะเพียนพี่น้อง ปลาอย่างน้อยเนี่ยอยู่ใต้น้ำครับนี่บาทเดียวครับ พูน เอ๊ะ เอ๊ะ ถือครับถือพี่น้อง ปลาแบดใหญ่ครับ โอ้ ลอยเลยครับ โอ้ตัวใหญ่เลยเลยมีด้วยลองเลยโอ้ยหลุด หลุดครับ ปาดมันใหญ่ครับ น้องเอ้ยหลุด ปาด โอ้ตาย พี่น้องเมื่อกี้นี่ก็ ยิงปลาแบดครับอยู่ใต้น้ำ ตัวสุดท้ายเอาสีเมื่อยิงถึก ผมก็ดึงโดนเติบเนาะผมคิดว่ามันอยู่ครับผมก็ล็อกลอดล็อกล็อกลอกแบบล็อกตายเลยนะพี่น้อง ผมไม่ได้ปล่อยเลี้ยงให้มันแบบเมื่อยก่อนเนาะผมก็จะหยกเลย บ่อยู่ครับหลุดโอ้เสียดายขนาดพี่น้องเลย เป็นความผิดพลาดของผมเนี่ยครับโอ้เป็นบทเรียนเลยครับมื้อนี้ กัถ้าตัวใหญ่กัควรจะปล่อยมันเลี้ยงก่อนเนาะปล่อยให้มันเบิดแห้งก่อนค่อยเอาขึ้นครับ โอ้ผิดพลาดอย่างแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ปลาห้าตัวครับมื้อนี้ ปลาในสี่ตัวปลาตะเพียนตัวหนึ่ง ครับได้สามนั่นแหละครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าคลิปหน้าก็ ติดตามกันเบื้องนี้ครับเป็นกำลังแรงใจให้ผมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ